แรงมากแม่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นลงรูปกรวดน้ำหลังลูกสาวเลิกเนเงิน เรียกว่าเป็นข่าวที่สร้างความงุนงงให้กับหลายคนมากๆนะครับเมื่อเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตุครับหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนักร้องสาวชื่อดังได้ออกมาประกาศว่าเธอเลิกกับเนเงินแฟนหนุ่มแล้วโดยลดสถานะลงมาเป็นเพื่อนกันทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่นานครับเนเงินก็เพิ่งจะทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานบนเวทีต่อหน้าทีมงานและแฟนคลับ โดยล่าสุดครับ 26 มีนาคมที่ผ่านมาครับแม่เกตแม่ของสาวเจนนี่ครับได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านเฟซบุ๊กของเธอเป็นภาพกรวดน้ำพร้อมด้วยแคปชั่นว่าทุกชีวิตที่เกิดมามีค่าเท่ากันแต่วาระแห่งบุญเวรและกรรมต่างกันเอาเวลามาดูแลคนที่เรารักกันเถิดสาธุ นอกจากนี้ครับข้อความในภาพยังสื่อถึงการให้อภัยคนที่อิจฉาคิดร้ายใส่ร้ายซึ่งเป็นเพราะกรรมจงให้อภัยและแผ่เมตตาให้เขาเพื่อที่ความสุขสงบจะเกิดขึ้นในใจของเราเองและแม่เกตุยังระบุอีกว่าใช้จิตใจที่ชอบตำหนิผู้อื่นมาตำหนิตัวเองใช้จิตใจที่ชอบให้อภัยตัวเองมาให้อภัยผู้อื่นงานนี้ครับหลายๆคนก็เข้ามาให้กำลังใจกันเพียบพร้อมทั้งระบุว่าแฟนคลับยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนขอให้สู้ๆเวรกรรมมีจริงใครคิดไม่ดีกับเราสักวันก็ต้องแพ้ภัยตัวเอง